ครับสวัสดีครับ ช่อง lsm เก้าสิบเก้า Sport วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกสี่ ครับเราจะไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เวสต์บรอมวิชเปิดบ้านต้อนรับการเยือนลิเวอร์พูลนะครับเวลาการแข่งขันนะครับ สี่ทุ่มครึ่งนะสนามเดอะฮอลล์ทอนนะครับลิเวอร์พูลต่อ สอง ลูกเลยนะฮะผลงานพบกันล่าสุดนะฮะลิเวอร์พูลเสมอเวสต์บรอมมา หนึ่งหนึ่ง นะฮะสภาพทีมทั่วไปนะครับเจ้าบ้านเวสต์บรอมวิชอาร์เบียนะครับทีมรองบ๊วยดัสก้าบนตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกครับเฮดโค้ชแซมอาราไดซ์นะฮะจัดทีมในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ครับนำทีมโดยคารัมโรบินสันนะครับแม็กฟิลิป มาซูอุสเปเรล่านะครับคายฟาสลีคอนเนอร์ทาวเซนเอ็มบายดิยาร์คอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับลงสนามช่วยทีมได้ในวันนี้นะครับด้านทีมเยือนลิเวอร์พูลนะฮะขยับขึ้นจากอันดับหกเป็นอันดับห้าแล้วนะครับและกวดที่สี่อยู่นะฮะวันนี้ครับเจคคอบจัดทีมในระบบ สี่ สาม สาม เตรียมปรับทัพส่งมาริโอมาเน่นะครับออกซ้ายร่วมกับโมเมดซาร่าโรเบเตอร์ฟิมิโนจอห์นนี่ไวโดมครับแอนดูโรเบสันแล้วก็ เดียโก้อากาตาล่านะครับลงสนามช่วยทีมได้ในวันนี้นะฮะคาดว่าเกมวันนี้ครับคาดว่านะครับเกมวันนี้เวสต์บรอมวิชนะฮะผลงานช่วงหลัง drop ลงไปนะครับ คว้าชัยสองเกมติดต่อกันก่อนก่อนคว้าเพียงได้แค่สองแต้มเท่านั้นนะครับตลอดสี่นัดหลังนี้ที่ผ่านมานะครับแล้วก็แพ้อีกแล้วในเกมล่าสุดครับทำให้สามารถแต่เกมเหย้ายังทำได้ดีนะฮะด้านทีมเยือนลิเวอร์พูลผลงานช่วงหลังดีเยี่ยมนะครับมีสะดุดบ้างสองเกมติดต่อกันนะครับก่อนกลับมาเข้าวินสองนัดล่าสุดทำเกมรับเกมรุกดูดีนะครับทำให้สามารถคว้าชัยมาแล้วห้าเกมตลอดเจ็ดเกมหลังที่ผ่านมาครับผลงานไร้พ่ายนะครับตลอดการลงสนามเจ็ดนัดหลังที่ผ่านมาส่วนเกมเยือนทำได้ดีครับท้ายแมตช์นี้หงแดงน่าจะกลับมาคืนฟอร์มนะฮะ น่าจะชนะได้นะแต่ไม่รู้จะเกินสองลูกหรือเปล่านะต่อแพงๆนะแต่ขอดูราคาน้ำทีนึง ราคาน้ำไหลนะครับเมื่อวานลิเวอร์พูลเปิดมาลูกควบนะฮะวันนี้ไหลเป็นลูกครึ่งนะฮะแล้วก็โดดมาสองลูกนะฮะโอ้โหถ้าสองลูกให้ลองไปนะฮะแต่ถ้ามีราคาลูกควบให้จัดลิเวอร์พูลนะฮะเดี๋ยวต้องเข้าไปดูราคา ที่เล่นกันอีกทีนะฮะว่าเป็นราคายังไงครับถ้าลูกควบหรือลูกครึ่งก็น่าเล่นลิเวอร์พูลนะฮะถ้าสองลูกขึ้นไปนะครับให้ลองเวสต์บรอมวิชเลยนะครับคิดว่าแพ้ไม่น่าเกินสองลูกนะครับคู่นี้นะ คู่ที่สองครับเราจะไปที่เอเวอร์ตันนะครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับเวลาการแข่งขันตีหนึ่งสนามกูดิสันปาร์คนะครับเรทไทยเอเวอร์ตันต่อลูกควบนะครับผลงานพบกันล่าสุดนะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแพ้เอเวอร์ตันคาบ้านนะฮะศูนย์หนึ่งนะครับสภาพทีมเจ้าบ้านนะฮะเอเวอร์ตันนะครับที่อันดับแปดบนตารางคะแนน พรีเมียร์ลีกนะครับเฮดโค้ชนะครับคาร์โลอาเชลตินะครับจัดทีมระบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง แบบ diamond นะครับจะตำแหน่งไปด้วยโดมินิกไคเวิร์ดกินฟี่เซกสันลูก้าดีนชมัตโคแมนอังเดโกเมสอับดุไดดูกุลเล่นะครับอลันริชาร์ลิซอนนะครับฟาเบียนเดฟนะครับลงสนามช่วยทีมได้ในวันนี้นะฮะด้านทีมเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับทีมบ๊วยนะยี่สิบบนตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนะครับเฮดโค้ชรักษาการนะครับพอลเคริงตันนะครับจัดทีมระบบ สาม ห้า สอง ยังมีโอลิเวอร์นอยวูดครับเคดินแมกโกดินนะฮะจอห์นเฟกจอห์นบันด็อกจอห์นเอแกนเอกาสตีเวนอีธานอัปปาดูนะครับแล้วก็โอลิเวอร์เบิร์ดนะครับลงสนามช่วยทีมได้ในวันนี้นะฮะ คาดว่าเกมนะครับเอเวอร์ตันฟอร์มช่วงหลังเล่นได้ดีนะครับหลังเสมอสามเกมซ้อนก่อนเริ่มกลับมาเสมอนะฮะก่อนเริ่มกลับมาเก็บชัยสองเกมตลอดสี่เกมหลังที่ผ่านมานะครับแล้วก็แพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับตลอดสนามเจ็ดนัดหลังที่ผ่านมาส่วนเกมยากทำได้ดีนะฮะ ด้านทีมเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับผลงานย่ำแย่นะครับแพ้รวดสองนัดหลังสุดนะครับทำให้ปาชัยลงแล้วเจ็ดเกมตลอดแปดเกมหลังที่ผ่านมาและสามารถคว้าชัยได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับตลอดการลงสนามแปดเกมหลังที่ผ่านมานะฮะส่วนเกมเยือนพบความพ่ายแพ้ราบคาบเจ็ดเกมติดต่อกันแล้วนะฮะทำให้แมตช์นี้นะครับทอฟฟี่สีน้ำเงินดูดีกว่านะครับมีโอกาสเอาชนะดับคู่ได้สูงนะฮะขอดูราคาน้ำไหลอีกทีนึงเอเวอร์ตันเมื่อวานเปิดมาหนึ่งลูกนะฮะวันนี้ไหลเป็นลูกควบนะครับถ้าลูกควบผมคิดว่าแพงไปนะหนึ่งลูกน่าจะมีนะลูกสองนี้สบายใจกว่านะครับคู่นี้ให้กลับไปเล่นเอเวอร์ตันหนึ่งลูกนะครับนะมีโอกาสชนะสูงนะครับลูกลูกสองเอานะครับคู่นี้จัดเอเวอร์ตันเลยฮะทีเด็ดสองตัวนะครับคู่แรกให้อยู่ลิเวอร์พูลนะลูกควบนะลูกครึ่งนะถ้าเกินจากนั้นนะครับขอดูราคาน้ำอีกทีนะถ้ามันเกินสองลูกให้ลองไปเลยนะครับส่วนคู่ที่สองนะครับให้อยู่เอเวอร์ตันหนึ่งลูกนะครับคิดว่าชนะได้แน่ครับลูกลูกสองเอานะครับแนะนำเว็บดีๆนะครับ แอท lsm go บริการดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฝากถอนภายหนึ่งนาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับเชียร์ฟุตบอลให้สนุกครับติดไปโนไว้หน่อยเฮงๆรวยๆวันนี้สวัสดีครับ